สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวชุมแพก็ยังอยู่ลานคือเก่าจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาพี่น้องมักตั้งคำถามกับเจ้าของว่าจั่งใดแหน่จ้า สาวชุมแพก็มักตั้งคำถาม มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังกินวะ <laughs> ซุมื้อซุมื้อจ้าพี่น้อง เช้า เที่ยง แลง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ห่าลางเที่ยก็คุยกันสองคนนี่ล่ะจ้า มื้อนี้เราสิกินข้าวกับหยังฮึ ทั้งทั้งที่มันก็มีแนวกินเฮ็ดหลายอยู่เดะจ้า แต่ว่าความหมายว่าบ่รู้ว่าสิกินอิหยังหั้นนะพี่น้อง เออ มันมักเป็นแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเลยจ้า สิกินอิหยังน้อ หิวข้าว อยากกินอิหยังวะ จั่งซี้แหมพี่น้อง ห่าลางเที่ยก็บ่รู้ว่าสิกินหยังก็พากันต้มมาม่าแล้วก็ทอดไข่ไปจั่งซั้นล่ะจ้า มื้อนี้สาวชุมแพก็ได้ปลาคิโกะ <laughs> ปลาคิโกะมาถุงหนึ่งจ้า นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คิดอยากหยังว่าติ คิดอยากแจ่วจ้า เออ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็แจ่วให้กินเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นสาวชุมแพก็จะเอาปลาเนี่ยไปย่างก่อน หรือว่าไปใส่ไฟจักหน่อยจ้า เออ แล้วก็เพื่อให้มันหอมเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเอามาแช่น้ำซั้นเดะ เพื่อแบบว่าให้ลดความเค็มพี่น้อง ปลาขี้โกะเอามาเฮ็ดแจ่วก็สิค่อนข้างเค็มแหน่จักหน่อยจ้า สาวชุมแพก็เลยเอาไปแช่น้ำไว้เพื่อเอาความเค็มมันออกแหน่จักหน่อย บัดทีนี้ก็สิมาอิหยังก่อเนี่ย เออ เด็ดผักขาพี่น้องจ๋า หรือว่าชะอมนั่นล่ะ <laughs> โอ้ย เอามาเด็ดสิ อั่น ทอดไข่ซั้นเดะ จะทอดไข่เจียวใส่ชะอมคือสิแซ่บคือสิหอมแท้ซั้นเดะพี่น้อง มันคิดอยากแหม เว้าถึงไข่นี่ก็ซื้อมาเป็นแผงพู้นเดะจ้า ห่าลางเที่ยก็ย้านมันเน่าถิ้มหนีจากอยู่พี่น้อง <laughs> เออ ซื้อมาหลายเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ย้านแบบว่าห่างานมันบ่มีหลายมื้อ เราก็บ่อยากซื้ออันนั้นอันนี้หลายคักนะ ทอดไข่ทอดหยังแล้วก็แล้วสองเฒ่าหั้นนะ <laughs> เอ้ย ส่วนคนรถก็บ่ทันได้ตื่นเด้อจ้า เออ อากาศก็ทรงสิแบบว่าสิเย็นเย็นแหน่พี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนนี้ลมอยู่เบิดคืนจ้า เสียงลมแหมสุดยอดเลยจ้า บัดทีนี้พอเอาปลาขี้โกะไปแช่น้ำแล้วแล้ว สาวชุมแพก็เอาบักพริกอิหยังจั่งซี้นะจ้าไปจี่ เออ <laughs> ไปจี่แล้วบัดทีนี้ก็เอามาตำนำกันนี่ล่ะจ้า เออ ตำให้มันแหลกแหลกเด้อพี่น้อง ถ้าตำบ่แหลกนี่มันก็ เออ บ่เป็นตากินคือว่าล่ะเนาะจ้า นี่ล่ะจ้า ตำแหลกแล้วพี่น้องจ๋า นี่มันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า บางคนก็มักแจ่วแห้ง แต่ว่าสาวชุมแพก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า นี่เป็นต้มน้ำปลาร้ามาใส่เลยพี่น้องจ๋า นี่ มันก็แบบว่า อู้ มันเป็นตากินเดะจ้า เออ มันก็หอมหั้นนะพี่น้อง เออ สาวชุมแพก็มักหลายตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดกินน่ะ โอ้ย มักแรงจ้า เออ บัดนี้ก็สิบีบบักนาวใส่พี่น้องจ๋า นี่บีบใส่น้อยหนึ่งก็บ่ต้องใส่หลายจ้า เดี๋ยวมันสิส้มโพด โอ้ย ถ้ามีบักกอกนะพี่น้องสุดยอดอีหลีจ้า พอซิมได้รสชาติแล้วก็จะใส่หอมลงไปเลย นี่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่จ้า โอ้โห ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ง่ายง่ายเลยจ้าพี่น้องจ๋า เมนูนี้แบบ หมดข้าวหลายเด้อจ้า เออ เบิดข้าวหลายเลยล่ะสิบอกให้ <laughs> เป็นตาแซ่บแรงพี่น้อง ถ้าแฮ่งได้ข้าวเหนียวนี่แฮ่งสิสุดยอดคักจ้า โอ้ น่ากินมาก แจ่วปลาแห้งหั้นล่ะจ้าพี่น้อง เออ เราก็เอิ้นเป็นไปจั่งซี้ล่ะเนาะจ้า นี่ น่ากินมาก ต่อไปก็สิมาทอดไข่เจียวหอมหอมเด้อจ้า โอ๊ย เป็นตาแซ่บแรงพี่น้องเอ้ย ไข่นี่ก็ซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วจ้า ก็แฮ่งย้านมันไปทางเขาอยู่พี่น้อง อ้อ สาวชุมแพก็เลยจะเอามาทอดสักสี่ฟองพอจ้า สี่ฟองนี่ก็สิกินเบิดบ่เบิดพี่น้องจ้า เออ บัดทีนี้ก็สิจะใส่ชะอมลงไปจ้า โอ๊ย ผักชะอมก็งามหลาย ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งจ้า บ่ต้องใส่เค็มหลายพี่น้อง เพราะว่าเรามีแจ่วอยู่นะจ๊ะ นี่นำไปทอดแบบฟูฟ่องกรอบๆเลยพี่น้อง สาวชุมแพมักไข่เจียวแบบกรอบๆเด้อจ้า แต่ว่าก็สั่วสิได้กินมันก็เซากรอบก่อนล่ะพี่น้องจ้า ไข่เจียวกรอบๆนี่ต้องแบบว่าทอดใหม่ๆเลยเด้อจ้า <laughs> อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แบบทอดใส่หม้อมันแฮ่งฟูขึ้นดีเด้อ ไข่เจียวนี่จ้า นี่ บอกเลยว่ากรอบมาก ถ้าเกิดว่าทอดแบบนี้เด้อจ้า แบบไฟแรงจัดเลยจ้าพี่น้อง นี่มันค่อยกรอบเนาะ นี่ อุ๊ย บอกเลยว่าไข่เจียวถูกใจมากวันนี้ สุดยอดอีหลีจ้า นี่ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง กรอบๆฟูๆไปเลย นี่ ส่วนคนรถสิมีหยัง ตื่นขึ้นมากะนอนเล่นโทรศัพท์จ้า ท่าเมียเฮ็ดแนวกินแล้วพี่น้องจ้า เออ ผู้บ่าวสาวชุมแพนี่ล่ะ <laughs> บัดทีนี้ก็สิมาล้างผักล้างหมี่จ้า เพราะว่าเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักที่กินกับแจ่วหั้นล่ะจ้า ก็คือเขาเรียกอะไรถั่วพูบ่พี่น้อง เออ ถั่วพูสดๆกรอบๆเลยจ้า โอ้ย เป็นตากินแรง ผักก็สดจ้า มันแบบว่ามันเข้ากับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแตงจ้ะพี่น้อง พ่อค้าบอกว่าเอามาใหม่ๆเลยว่าซั่น สาวชุมแพก็เลยจัดไปจ้า อุ๊ย แตงฉ่ำแรงเลยจ้าพี่น้อง สุดยอดจริงๆ นี่ถูกใจแรง บรรยากาศก็ทรงสิเย็นๆหนาวๆแล้วเนาะจ้า อุ๊ย โอ๊ย พี่น้องเออ ตื่นรถ โอ๊ยเนาะ เออ อยู่ลานจ้า รถก็สิยามมื้อเช้าก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง วุ่นวอกวุ่นวายแหน่จักหน่อย เพิ่นก็ย้ายรอกย้ายรถไปจั่งซี้จ้า มามาพี่น้องมากินข้าวนำสาวชุมแพเด้อจ้า มื้อนี้บ่มีหมู่ก็กินกันสองคนนี่ล่ะจ้า นี่ วันนี้ไม่มีใครเลยเพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่สองคนนี่ล่ะจ้า เออ กินสองคนอยู่นี่ก็อร่อยเหมือนกันจ้า แต่ว่าถ้ากินหลายคนนี่สาวชุมแพก็แฮ่งมักเด้อพี่น้อง โอ้ย นี่ น่ากินไหมคะ กับข้าววันนี้สุดยอดถูกใจคนรถเลยจ้า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับสาวชุมแพจ้า อร่อยเยอะ อร่อยสุดๆเลย <laughs> พากก็สิบ่ถูก อึ